สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Legend of Mushroom กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ได้มีกิจกรรมซีซั่นล่าไข่อีสเตอร์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะว่ากิจกรรมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมใหม่ก็ขอแนะนำร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ก็ต้องร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ มีกิจกรรมใหม่มาแบบนี้เนี่ย เราต้องแนะนำไว้ก่อนนะ เผื่อคุณผู้ชมจะเติมเนาะจะได้เติมในราคาที่มันถูกกว่าเติมเองนะครับ ซึ่งผมรับประกันเลยว่ามันถูกกว่าเติมเองแน่นอนเนาะสำหรับกิจกรรมซีซั่นล่าไข่อีสเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นล่าสมบัติไข่อีสเตอร์นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คงไม่พ้นกิจกรรมสุ่มเหมือนเดิมอ่ะ มีของจำกัดรางวัลเยอะมากอะคุณผู้ชม ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ ไปดูของกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ดูแล้วนะครับบอกเลยว่าเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของรางวัลเนี่ยทั้งหมดเยอะ มากๆอ่ะ อันแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของมังกรทะยานฟ้า ส่วนอันที่2นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวสัตว์ขี่นะฮะทุก 10 วินาทีจะสร้าง damage จากขอบเขตการโจมตีทั่วไปปัจจุบัน 600% และทำให้เป้าหมายถูกแผดเผาทุกวิได้รับ damage โจมตีทั่วไปปัจจุบัน 40% ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้สมทบสูงสุด 3 ครั้ง เพิ่มโจมตีป้องกันตนเอง 4% เพิ่มลบ damage 4% ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้สมทบ 3 ครั้ง โอ้โห โห โกงจัดๆนะคุณผู้ชม อะไรมันจะโกงขนาดนี้ เพิ่มโจมตีและเพิ่มป้องกันและเพิ่มลบ damage นะฮะ โอ้โห 3 ครั้ง หลังเริ่มต่อสู้เนี่ยจะปล่อย 1 ครั้งทันที โอ้โห โกงมากคุณผู้ชม ก็คือว่าในเริ่มต้นเรามาเลยนะครับ เราจะได้ในส่วนเอฟเฟกต์นี้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอถึง 10 วิ แล้วหลังจากที่เราผ่านไป 10 วินะฮะ ก็จะได้เพิ่มมาเป็นขั้นที่ 2 ส่วนอีก 10 วินะฮะ ก็จะเป็นขั้นที่ 3 ผมว่ามังกรตัวนี้โกงมากอะจะหมดเท่าไหร่อะอยากได้อยากได้คุณผู้ชม อยากไปเติม ID หลักเลยนะฮะ โอ้ my god เติมมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูไหม แต่กลัวมันจะจมเยอะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยโกงแล้วนะครับ อันนี้คือโกงเลย ผมดูแล้วนะโคตรโกงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมังกรทะยานฟ้าเนี่ย มันเป็น skill ยังไงอะดูได้ไหม ดูไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกไปดูก่อนแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นในส่วนของประดับปีกหรือ talent ประดับหลังนะคุณผู้ชม มังกรปีกนะฮะ มังกรทะยานฟ้านะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้และทุก 11 วินาทีจะสร้าง damage skill ขอบเขต 3,000% และเสริม damage จากค่าชีวิตสูงสุด 3% และมีโอกาส 60 ที่จะปล่อย skill นี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สร้าง damage จากค่าชีวิตสูงสุด 1% skill ที่ปล่อยอีกครั้งมีโอกาสปล่อยอีกครั้งต่อแต่โอกาสปล่อยในแต่ละครั้งเนี่ยจะลดลง 20% นะฮะจนกระทั่ง reset ไม่สามารถปล่อยได้อีก oh my god มันก็เหมือนกับ skill ที่เอาไว้ boost ในเรื่อง damage นั่นแหละนะฮะดูแล้วก็ไม่ค่อยหวือหวาอะไรนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ได้ทดลองอย่าเพิ่งไปการันตีนะว่ามันจะไม่หวือหวาเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้สัตว์ขี่เนี่ยโกงมากละอีเวนต์นี้นะฮะโกงมากจริงๆมันการันตีอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะก็คือมันจะการันตีอยู่ที่เท่าไหร่มีบอกไหมนะฮะ 1,000 ครั้ง oh my god หัวตกเลยทันทีนะฮะก็ถ้าใครได้มาเนี่ยบอกเลยว่าโกงนะโกงมากๆด้วยสำหรับคนที่จะเติมมาสุ่มกิจกรรมนี้นะครับผมก็ขอแนะนำว่าให้เติมร้านจอนชาวไร่นะเราจะได้แพ็คราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็ได้แบบประหยัดงบไปด้วยนะฮะเราจะต้องเอามาซื้อในแพ็คเสบียง150 ครั้งอยู่ที่ 3,700 นะฮะก็ดูน่าจะยาวๆเป็นหมื่นเช่นเดียวกันเนาะสำหรับไอ้เจ้าของชิ้นเดียวเนี่ยแต่ว่าคุ้มจริงนะครับของมันโกงมากเลยอะทำไมของโกงมันต้องแบบราคาแพงถึงขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าก็ต้องปล่อยผ่านนะฮะคือแบบ10,000อะใครจะไปไหวอะคุณผู้ชมไม่น่าไหวนะแต่มันโกงอะเฮ้ยอะไรมันจะโกงขนาดนี้ล่ะก็ไม่เป็นไรนะครับดู skin มันก็รู้แล้วมันเป็นระดับที่แบบพิเศษเลยอะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันเนาะเฮ้ยอยากได้แต่ก็คงไม่มีวาสนาที่จะได้อยู่ด้วยกันหรอกมันเป็นระดับที่ไม่มีนะตอนนี้นะฮะอันอื่นเนี่ยยังเป็นระดับพวกติ๊กต็อกติ๊กตอยอยู่เลยนะครับเจออันนี้เข้าไปนี่แบบ แตกต่างอ่ะคุณผู้ชมมันแตกต่างเลยนะฮะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นเอาเหอะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะไอที่ว่าจันเซียวโกงเนี่ยถ้าคนที่มีตัวนี้แล้วมาสู้กับจันเซียวนะครับบอกเลยว่ายังไงก็ตายนะฮะอมตะก็เอาไม่อยู่หรอกบอกเลยดูจาก skill แล้วไอ้นี่โกงจริงนะครับโกงมากอะโกงสุดๆไปเลยเนาะดังนั้นก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับไอ้เจ้าตัวล่าสมบัติไข่อีเตอร์อันที่2ก็จะเป็นในส่วนของการตามหากระต่ายคืนชีพนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการหาเบาะแสเหมือนไอ้เบาะแสกบนั่นแหละคุณผู้ชมมันเขียนว่าตู้คีบตุ๊กตาเหมือนจะมีเบาะแสของกระต่ายอยู่นะฮะตู้คีบตุ๊กตาที่ผมคิดได้เนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของตู้สุ่ม skill นั่นแหละไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะ ไปดูกันเนาะคุณผู้ชม ผมว่าแล้วเนี่ยมันเป็นตู้คีบแบบนี้นะครับเราก็หาเงื่อนไขไม่ยากหรอกคุณผู้ชมเนี่ยแค่นี้เลยง่ายไหมง่ายมากนะฮะเราแค่อ่านแบบว่ามันจะเข้าเงื่อนไขไหนตรงไหนอะไรประมาณนั้นซึ่งก็ประมาณนี้ส่วนอันที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของแสงสว่างฤดูใบไม้ผลิสำหรับอันนี้นะครับมันก็จะเอาไว้เล่นเอาพวกไข่อะไรแบบนี้นั่นแหละคุณผู้ชมเอามาไว้ทำกิจกรรมเนาะซึ่งไม่มีอะไรมากมายนะครับมันทำอะไรอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยแล้วกันเนาะก็ให้เราวิ่งนะฮะให้เราวิ่งทำอะไรก่อนให้วิ่งทำอะไรอ่ะดูก่อนนะ เอ๊ะ ให้เราทำอะไรอ่ะให้เราเชื่อมเหรอเดี๋ยวนะ เราไม่ได้อ่านเลยคุณผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันชี้นำยังไงเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งเนาะปึ๊บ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 วงจรสีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะฮะมันจะทำอะไรได้ อ๋อผมรู้แล้วนะครับมันก็จะเอาไว้ทำแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เรียบร้อยนะครับได้1อันละส่วนตรงนี้นะฮะก็ไม่ยากไม่ยากคุณผู้ชมตึ๊บแล้วก็แค่นี้เองนะฮะเสร็จแล้วโอ้ my god พอเราอ่านปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยทันทีนะว่ามันจะต้องทำประมาณไหนเนาะก็รับของกิจกรรมมาเหมือนเดิมนะฮะสำหรับกิจกรรมแสงสว่างฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ส่วนมาสเตอร์ท่องเที่ยวล่ะคืออะไรนะครับจัดอันดับอีกอะใครที่เติมเงินน้อยๆก็หวังยากนะฮะที่จะติดอันดับสูงๆซึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเขาเติมกันเหรอทำไมเขาสุ่มกันได้ไวขนาดนั้นคุณผู้ชม โหดจัดนะครับเอาเรื่องเลยอ่ะ ประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชม ไม่มีอะไรมากนะฮะบอกรักคุณไม่ใช่ละไม่ใช่ละคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นส่วนล่าโชคดีเนี่ยมันคืออะไรอ๋อเหมือนกันนะครับมีทุกกิจกรรมเฮ้ยมีสัตว์ใหม่มาด้วยเหรอ มีสัตว์ใหม่มาด้วยเหรอสหายใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกันว่ามันคือตัวอะไรนะคุณผู้ชมสหายใหม่แน่นอนไม่ต้องกลัวสหายใหม่จริงๆด้วยนะฮะ สำหรับสหายตัวใหม่นะครับก็จะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มขึ้น 6% เฮ้ยจริงวะเนี่ยทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มขึ้นโหดเกินคุณผู้ชมโอ้โหของดีนะครับของดีเลยคุณผู้ชม 6% นะครับถ้าช่วง late มาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มากถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีมากเนาะก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันจะลกช่องไปไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็สำหรับกิจกรรมมันก็มีแต่เพียงเท่านี้นะฮะร้านค้ามีอะไรบ้างร้านค้าฟื้นตัวเนี่ยฮะเฮ้ยมังกรตัวละ200เองอะมันออกยากไหมคุณผู้ชมว่ามันจะออกยากไหมฮะ คือแบบผมไม่รู้ว่ามันจะออกยากไหมเราลองสัก10ทีแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าเผื่อนะครับเผื่อว่าเราจะดวงดีออกอะไรมาให้เราเล่นบ้างเนาะสุ่มให้ดูด้วยคุณผู้ชม20ครั้งนะฮะเกลือไหมคุณผู้ชม90ไม่ออกนะครับไม่ได้อะไรเนาะถ้ามันขึ้นแบบนี้เปอร์เซ็นต์การออกมันสูงขนาดไหนอ่ะขอดูหน่อยเฮ้ยได้2ครั้งเลยนะเมื่อกี้ได้2อันเลยนะแต่ว่ามันได้แบบ rate ที่น้อยๆไงประเด็นนะฮะก็ rate การออกอยู่ที่ 2.6% ปกติแล้วเรากด10ครั้งเนี่ยมันออกง่ายอยู่นะคือเอาจริงๆ rate มันน่าจะออกง่ายอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มากับเราไง80นะฮะไม่ได้กินอะไรจริงๆ เกลือก็เกลืออยู่วันยังค่ำมาไอคนเกลือก็เกลือไปนะฮะไอคนไม่เกลือก็ไม่เกลือไปเนาะ โอ้ปวดหัวกับมันเลยเอาเป็นว่ากิจกรรมก็มีแค่นี้แล้วกันนะฮะคือแบบจะต้องอัดเต็มขนาดนั้นผมขอถอยดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าแพงเกินไปนะฮะของดีมันมีราคาแพงที่ถูกต้องมันอยู่แล้วกิจกรรมมันก็มีแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมแมวกวักแล้วก็จะกิจกรรมสะสมใช้จ่ายอะไรพวกนี้มาด้วยนะคุณผู้ชมมันก็จะได้รับในส่วนของเจ้าตัวนี้ด้วยเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ